สวัสดีครับ วันนี้นำพระหลวงปู่หมุนนะครับ มาให้ชมนะครับ เป็นรุ่นมังกรคู่นะครับ ออกในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นะครับ ไม่นานนะครับ สร้าง หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ อ่า รุ่นนี้สำหรับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ แบบนี้นะครับ นี่โค้ด คมๆลึกๆเนี่ยนะครับ อันนี้เป็นบล็อกทองคำนะครับ บล็อกทองคำคือมังกรเนี่ยจะไม่มีหนวดวิ่งจากตรงนี้ลงมานะครับ อ่า แบบนี้นะครับ นี่ วิธีพิจารณานะครับสำหรับบล็อกทองคำที่ผมดูนะครับ นี่มีคลิปปิ้นนี่ ปิ้นนี้ แล้วก็นี่ครับเหมือนมีรอยเนี่ย พับขึ้นมาสองพับสองเดือยอย่างนี้นะ อืม อ่าโอกาสแท้สูงนะครับ แล้วก็นี่คมๆนะ เส้นนี้คมๆเลยนะ นี่ก็มีติ่งเกินตรงนี้เส้นหนึ่งติ่งหนึ่ง เห็นไหม ดูปิ้นนี่ สองสองนี่สองขยัก คมๆแบบนี้นะครับสำหรับบล็อกทองคำนะครับบล็อกทองคำนะ อ่าผมได้บล็อกทองคำมาก็ จะรีวิวแต่บล็อกทองคำนะครับ นี่มีเส้นวิ่ง เล็กๆนะครับ กระแสวิ่งคมๆนะเห็นไหม นี่ แบบนี้นะครับ ขอบตัด นี่นะครับ เหมือนฟันเฟืองนะครับ ใครมีแบบนี้ผมรับเช่านะครับ เนี่ยนะครับ สำหรับถ้าเนื้อทองแดงก็อยู่ หลักหมื่นต้นนะครับ เนื้อนวะก็หลายๆหมื่นนะครับ เนื้อเงินก็หลายๆหมื่นถึงแสนนะครับ ใครมีก็รับเช่านะครับ ส่งรูปมาได้ที่ Line ไอ ดี เอส ไอ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะครับ เอส ไอ จี ยู เอ็น ซี เอ็ม นะครับ รับเช่านะครับ หลวงปู่หมุน นะครับ ขอบคุณครับ